สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้มีสามบอลบอลสามแบบเริ่มจาก วอลเลย์บอลก่อนคุณผู้ชมครับประเทศไทยของเรามีวอลเลย์บอลไทยลีกนะฮะและถ้าเกิดพูดถึงทีมที่เก่งที่สุดหรือว่าบาร์เซโลนาแห่งวงการวอลเลย์ไทยก็คือทีมบางกอกกลาสวอลเลย์บอลคลับหรือว่าสั้นๆก็คือ บี จี วี ซี นะครับเป็นแชมป์ไทยลีกติดต่อกันมาสองสมัยเคยเป็นแชมป์อันดับหนึ่งในเอเชียแล้วปีนี้เขาบอกว่ากะจะซัดแชมป์สามปีซ้อน นี่จะเป็นเกมแรกนะครับที่เหล่า บี จี วี ซี สาวๆได้เล่นในบ้านฟอร์มจะเป็นอย่างไรคนเข้ามาดูเติมครับ บี จี วี ซี คุณผู้ชมครับในชุดเสื้อสีขาวนะครับเจอกับคิงกรุงเทพครับเริ่มขึ้นมาครับยุ้ยวิทิตานะครับเซตแล้วเป็นอุจุธารัตน์ตบลงไปครับ นี่แหละครับ แชมป์เก่าครับในชุดสีขาวนะครับ รับเหนียวแน่นนะครับยุ้ยวิทิตาเซตแล้วก็เป็นอุจุธารัตน์คราวนี้หยอดครับอุนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนเซตแรก บี จี ชนะ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับในเซตที่สองดูลูกหมีรัศมีครับอายุแค่ยี่สิบสี่จัดหนักนะฮะเซตสองก็ชนะไปอีก และเซตที่สามคุณผู้ชมครับ ยุ้ยวิทิตานะครับเซตให้กับทางด้านของแป๋วธิดารัตน์ตบปิดเกม บี จี วี ซี ครับเล่นในบ้านเกมแรกชนะ สามต่อศูนย์ เซตนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับของวอลเลย์บอลสนามโอ้โหเย็นสบายมากๆเลยทีเดียวนะฮะ